สวัสดีค่ะเพื่อนๆโรตีนะคะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ วันนี้โรตีก็มีไอเดียดีๆนะคะ มานำเสนอให้เพื่อนๆนะคะ แต่โรตีขอบอกว่าโปรเจกต์เนี้ยโรตีถ่ายวิดีโอเก็บไว้สะสมแบบยาวนานมากอะนะคะ เพราะว่าทำตั้งแต่ตอนเริ่มฤดูใบไม้ผลินะคะ ยาวมาจนถึงหน้าร้อน แล้วก็ จนถึงฤดูแบบ ใบไม้ร่วงนะคะ ตอนนี้ก็ เข้าหน้าหนาวค่ะ ก็เลยมีเวลารวบรวมวิดีโอเนี่ยมานั่งตัดต่อนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะทำตามได้ค่ะ โปรเจกต์ของโรตีก็คืออุโมงค์ต้นไม้นะคะ จาก รั้วเหล็กอะค่ะ เดี๋ยวโรตีพาเพื่อนๆไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ โปรเจกต์นี้ของโรตีก็คือว่าเรามีรั้วที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เป็นรั้วลวดนะคะ แล้วโรตีอยากได้อุโมงค์ปลูกผักปลูกต้นไม้นะคะ เพราะว่าไปดูโมเดลต่างๆของพี่ๆที่นี่นะคะ เราก็อยากได้บ้างนะคะ ไว้ปลูกไม้เลื้อย หรืออาจจะปลูกดอกไม้ปลูกผักปลูกโรตีก็เลยมาอ้อนคุณพ่อบ้านค่ะ เธอช่วยฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ลงมือช่วยค่ะ แล้วก็ ทั้งฤดูเราก็มีกิจกรรมทำปลูกผักรดน้ำต้นไม้นะคะ เป็นกิจกรรมที่มีความสุขมากๆเลยค่ะ แล้วโรตีก็ประหยัดด้วยค่ะ แล้วก็เพราะว่าเราถ้าเกิดเราไปซื้ออุปกรณ์มาทั้งหมดเนี่ยมันก็จะแพงอยู่นะคะ แต่ว่าส่วนนี้เนี่ยก็คือของพวกนี้เนี่ยเรามีเหมือนเป็นขยะนะคะ ขยะเก็บสะสมที่ตัดใจทิ้งไม่ลงนะคะ โรตีก็เลยนำมาเป็นโปรเจกต์ DIY ค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ตามโรตีมาเลยค่ะ
อันนี้เป็นภาพนะคะตอนที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็โรตีปลูกต้นไม้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นรั้วเก่านะคะที่เก็บทิ้งไว้มานานมากแล้วนะคะ 2 อันพอดีความสูงก็พอดีเลยค่ะ คุณพ่อบ้านก็เริ่มตัดต้นไม้ให้โรตีนะคะ เนี่ยเป็นการตัดเถาองุ่นตรงนี้นะคะ มัน เถาองุ่นจะไม่ค่อยสวยนะคะ เป็นโรคบ้างอะไรบ้างนะคะ แกก็เลยตัดใจนะคะ จริงๆอ่ะแกไม่อยากตัดทิ้งนะคะ แต่โรตีก็ บีบคอบังคับตีเข่าค่ะ บอกว่าเนี่ยฉันอยากได้ที่ตรงนี้เป็นอุโมงค์ปลูกผักนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ แกก็เลยลงมือตัดต้นองุ่นทิ้งนะคะ เราจะตัดตามความยาวของรั้วเลยนะคะ ว่าโรตีจะใช้พื้นที่แค่ไหนก็คือตัดช่วงซ้ายขวาเนี่ยค่ะ ก็คือตัดออกทิ้งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตอองุ่นนะคะ ก็ช่วยกันขนไปทิ้งค่ะ นี่คุณพ่อบ้านก็เริ่มลงมือทำนะคะ โรตีไปทำงานแกก็ทำให้นะคะ โรตีไม่ได้ถ่ายภาพเก็บไว้ทั้งหมดนะคะ ก็ขึ้นโครงค่ะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของโรตีค่ะ เพราะว่าช่วงบนเนี่ยโรตีต้องมาขึงเส้นลวดอะค่ะ เพื่อที่จะให้ ไม้เลื้อยเนี่ยเขาสามารถที่จะ เลื้อยได้นะคะ ตรงข้างๆเนี่ยเราจะมีลวดอยู่แล้วนะคะ จากรั้วเก่าใช่ไหมคะ ทีนี้พอข้างบนน่ะโรตีต้องมาขึงลวดเองอะค่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นการทำงานที่ช่วงวันหยุดนะคะ แดดดีๆ โรตีก็มาขึงลวดค่ะ ใช้2ช่วงนะคะ 2ช่วงของสองซี่ของลวด ซี่ลวดอะค่ะ โรตีก็เว้นไว้ แล้วเราก็ตัดลวด ลวดก็เป็นลวดเก่านะคะ ที่มีอยู่แล้ว ในกองขยะที่บ้านนะคะ โรตีก็เอามาดึง อันนี้ป้ายโฆษณานะคะ <laughs> โรตีก็ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะเนี่ย ลุยเดี่ยวคนเดียวเลยนะคะ ลมแรงนิดนึง แต่ว่าแดดดีค่ะ ลงมาตากแดดค่ะ ออกกำลังกาย การที่ขึ้นมามัดลวดแบบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าลวดเนี่ยมันก็จะรุงรังหน่อยนะคะ ถ้าเราดึงไม่ดีหรือ จะจับระยะไม่ดีอะไรเงี้ย มันอาจจะดีดเข้าตานะคะ อาจจะทำให้เสียโฉม อาจจะบาดเจ็บได้นะคะ นี่โรตีก็ลงมาทำ ก็คือตอนที่เราดึงลวดวัดขนาดอ่ะ ก็วานคุณพ่อบ้านช่วยนะคะ เพราะลวดเนี่ยมันจะขดกันอยู่เป็นโค้งนะคะ เป็นวง มันก็จะดีดออกมาเป็นเหมือนสปริงอะค่ะ ต้องช่วยกัน2คนก็คือ จับตรงปลายคนนึง แล้วก็วัดขนาดเอานะคะ ว่าเราจะใช้กี่เมตร แล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดกับคีมตัดลวด ทำไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ เบี้ยวๆบูดๆนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพอต้นไม้มันโตมันขึ้นมาคลุมหมดก็เราก็จะมองไม่เห็นความบูดเบี้ยวของเส้นลวดอีกต่อไปนะคะเพื่อนๆ แล้วเหลือแต่ตรงนี้ก็มาปรับนะคะ มาปรับ เพื่อที่จะปลูกผักนะคะ นี่โรตีก็มา ไดหญ้าขุดพวกต้นตำแยอะไรอย่างนี้ทิ้งนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นโรตีก็จะเอาเป็นไม้นะคะ เป็นไม้แผ่นนะปีกไม้อะค่ะ ซึ่งก็เป็นไม้ที่มีอยู่ ในบ้านนะคะ ที่นี่จะมีไม้เยอะมากค่ะ เป็นแผ่นไม้ นี่โรตีก็มี จอบคู่ชีพนะคะ ถ้าบอกรักมันได้เนี่ยโรตีก็จะบอกรักมันไปแล้วนะคะเนี่ยถ้ามันฟังรู้เรื่องเนี่ย ฉันรักเธอนะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเบามากแล้วก็โรตีสามารถทำงานได้ง่ายนะคะมี3ด้านมีคมมี เป็นคราดอะไรอย่างนี้นะคะคือสะดวกมากนะคะ อันนี้ก็รถประจำตำแหน่งอีกแล้วค่ะโรตีก็ขน หญ้าไปทิ้งนะคะ ทุกอย่างที่นี่ก็จะมีอุปกรณ์นะคะที่แบบว่าสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องหอบต้องอันนี้เหมือนที่บ้านเรานะคะเราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นนี่คุณพ่อบ้านก็มาช่วยนะคะเป็นปีกไม้ ที่กองเก่าเก็บนะคะรอการผุพังแต่แกก็ยังไม่เห็นดีเห็นงามนะคะแกบอกว่าถ้าทำแล้วทำไมไม่ทำให้มันดีไปเลยเป็นแบบเป็นหินเป็นปูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยโรตีก็เลยบอกว่าของอันเนี้ยมันมีอยู่แล้วแล้วเราลองดูว่าโอเคไหมถ้าเรามาปลูกมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยมันจะเข้ากันไหมนะคะโรตีก็เลยดื้อนะคะไม่อยากจ่ายเงิน ก็เลยบอกว่าฉันขอใช้ไม้ก่อนถ้ามันได้สัก 2-3 ปีอย่างเงี้ยเราก็โอเคแล้วนะคะถ้าทุกอย่างมันดีละเราไม่ย้ายที่ละอุโมงค์ต้นไม้อยู่ตรงนี้เราพอใจละ ต่อไปโรตีรอให้ไม้มันผุแล้วอาจจะ ใช้หินหรือว่าเป็นใช้คอนกรีตก่อนะคะอันนี้เป็นโปรเจกต์ถัดไปที่โรตีคิดไว้นะคะ อันนี้ก็ต้องช่วยกันจับนิดนึงค่ะคุณพ่อบ้านเขาก็มาช่วย ทำกันไปบ่นกันไปนะคะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่2คนค่ะ <laughs> โรตีก็ช่วยเก็บช่วยจับตามที่เรามีพลังนะคะเราเป็นคนตัวเล็กเรามีพลังน้อยค่ะ อันนี้เสร็จแล้วค่ะเห็นไหมคะ แต่ว่าโรตียังไม่ได้เอาดินมาใส่นะคะอันนี้เป็นดินเก่าเลยค่ะ ดินก็โรตีก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะคะเวลาเรามีดินปลูกต้นไม้ที่เราไม่ใช้แล้วเราก็จะเอามาเทไว้ในนี้นะคะ นะ เห็นไหมคะ สวยงามเลยค่ะเป็นความภูมิใจเล็กๆนะคะ อันนี้โรตีก็เลยไปซื้อต้นกีวีค่ะ เป็นต้นกีวีพันธุ์เล็กนะคะเห็นเขาบอกว่ามันทนหนาวนะคะโรตีไปซื้อมา4ต้นต้นหนึ่งประมาณสักเท่าไหร่แล้วล่ะ 15-16 ยูโรนะคะ ก็กะว่าให้มันเลื้อยขึ้นตรงมุมเสาอะนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันจะทนหนาวให้โรตีได้ไหมนะคะซื้อมาก็แพงอยู่ นี่ก็ช่วยกันปลูกค่ะ ช่วยกันปลูกกีวี กีวีมันก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ โรตีก็ไปซื้อแบบนี้มา เพราะเขาเขียนไว้ว่ามันทนหนาว แต่มันเป็นพันธุ์ที่แบบลูกเล็กนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กินไหมนะคะ แต่ก็ปลูกไว้ให้รดน้ำเล่นค่ะ นี่ค่ะ 2 เดือนผ่านไปนะคะ มาชมความงามกันได้เลยค่ะ อันนี้ก็ หลังจากที่ขยันรดน้ำนะคะ ฝั่งนี้ด้านหน้าก็จะเป็น ต้นฟักทองนะคะ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นแตงกวานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็โรตีก็จะมีต้นพริกต้นอะไรที่เราชำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ใส่กระถางเราก็เอามา ลงไว้นะคะ โรตีก็จะมีตะไคร้ค่ะ นี่มาดูใกล้ๆฝั่งนี้จะเป็นแตงกวานะคะ ออกดอกแล้วนะคะ หมดซีซั่นโรตีได้กินไปเยอะเลยค่ะ ได้กินไปน่าจะเกือบ 30 ลูกนะคะ แล้วก็อร่อยกรอบมากนะคะ คุณพ่อบ้านก็ติดใจนะคะ รสชาติของแตงกวา แต่ตอนที่มันออกลูกโรตีไม่ได้เก็บภาพไว้นะคะ โรตีปลูกต้นแคลไว้ด้วยค่ะ มันทนหนาวโรตีซื้อเม็ดมานะคะ อันนี้ก็เป็นใส่กระถางไว้ เดี๋ยวปีหน้าโรตีจะทำกระถางแล้วก็ทำทางเดินตรงกลางให้มันสวยขึ้นนะคะ ก็จะมีพริก มีกะเพรา มีใบแมงลักนะ บันไดนี้ก็เป็นของเก่านะคะ โรตีคิดไว้ว่าจะซื้อเป็นไม้เลื้อยมาปลูกนะคะ ไว้ล่อแมลงมาผสมเกสรค่ะ เป็นยังไงกันบ้างอะคะเพื่อนๆ ทำตามกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้โรตีขอตัวลาค่ะ สวัสดีค่ะ